สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมเทียนแป้งข้าวเหนียวดำไส้ถั่ว สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย แป้งนุ่มข้ามวัน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ล้างให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ พอล้างจนน้ำใสดีจากนั้นก็แนะนำให้แช่ไว้ สี่ ชั่วโมงขั้นต่ำนะคะ หรือจะแช่ไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ ในส่วนของเราอันนี้ก็ได้แช่ไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่า ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนในขั้นตอนการล้างถั่วรอบที่สอง แนะนำให้ล้างให้สะอาดดีนะคะ ถั่วของเราจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ พอล้างถั่วสะอาดดีนะคะ เราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน จากนั้นเราก็จะนำมานึ่งค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นใบตองกล้วยวางรองแบบนี้ แล้วก็เทถั่วลงไปค่ะ ส่วนในขั้นตอนการนึ่งถั่วนะคะ ถ้าใครไม่มีใบตองกล้วยแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นผ้าขาวบางได้ค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยให้ถั่วบาง เวลานึ่งจะได้สุกง่ายค่ะ พอเกลี่ยถั่วกระจายตัวกันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำให้เป็นหลุมตรงกลางเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะคะ นึ่ง สามสิบ นาที เราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอม จากนั้นก็ปิดฝาซึ้งแล้วก็นึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ ในช่วงที่เรานึ่งถั่วให้สุกครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมทำแป้งกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ก็ให้เราเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวขาวลงไปค่ะ ส่วนการใช้แป้งเราจะใช้แป้งสองตัวนะคะ ก็คือแป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็แป้งข้าวเหนียวขาวบวกกันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของแป้งข้าวเหนียวดำอย่าใส่ลงไปเยอะนะคะ ถ้าใส่ลงไปเยอะจะทำให้ตัวแป้งของเรามีรสที่ขมค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะ พอเราใส่แป้งข้าวเหนียวดำและแป้งข้าวเหนียวขาวลงไปรวมกันเสร็จจากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปผสมนะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้ใส่ลงไปทีเดียว เพราะมันจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนวดผสมแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดี เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วค่ะ ลักษณะตัวแป้งก็จะปั้นง่ายแบบนี้เลยนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่นวดแป้งเหลวเกินไปก็สามารถทยอยเติมแป้งลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งแห้งเกินไปก็สามารถทยอยเติมน้ำลงไปผสมได้ค่ะ พอเรานวดผสมแป้งเข้ากันได้ที่นะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ การที่เราพักแป้งไว้แบบนี้จะช่วยทำให้แป้งของเราอิ่มน้ำ ตอนที่เรานำมาห่อนะคะ จะช่วยทำให้แป้งของเรามีความนุ่ม พอเรานำไปนึ่งขนมนะคะ ก็จะทำให้ขนมของเรามีความนุ่มข้ามวันค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งถั่วมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะมาเช็คว่าถั่วของเราสุกหรือยังค่ะ ส่วนในขั้นตอนการเช็คถั่วนะคะ ก็ไม่ยากให้เราบี้ดูค่ะ ถ้าถั่วของเรามีลักษณะที่บี้ง่ายแบบนี้ ก็แสดงว่าถั่วของเราสุกใช้ได้แล้วค่ะ พอถั่วสุกใช้ได้นะคะ เราก็จะนำถั่วไปตำหรือว่าไปโขลกให้ละเอียดค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้วิธีการโขลกเอาค่ะ แนะนำให้โขลกตอนที่ยังร้อนๆแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้ถั่วของเราโขลกละเอียดง่าย ตอนนี้เราก็ได้โขลกถั่วละเอียดดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผัดไส้กันเลย ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ตั้งกระทะจากนั้นก็ใส่ถั่วที่เราโขลกละเอียดลงไป ตามด้วยกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือ น้ำตาล ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ในส่วนของกะทิใครจะใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดค่ะ พอเปิดไฟเสร็จเราก็จะกวนไปจนกว่าไส้ขนมของเราจะใช้ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวไส้ของเราติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนการผัดไส้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้จะดีที่สุดค่ะ เพราะจะทำให้ตัวไส้ของเราไม่ติดก้นกระทะ พอกวนมาได้สักพักนะคะ ตัวน้ำตาลก็จะเริ่มละลาย ก็จะมีลักษณะที่เหลวประมาณนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากวนไปจนกว่าตัวไส้ของเราจะแห้งใช้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้ถั่วมาจนแห้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าไส้ถั่วใช้ได้หรือยังค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหยิบตัวไส้ขนมขึ้นมา แล้วก็ปั้นดูนะคะ ถ้ามีลักษณะปั้นง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ พอผัดจนตัวไส้ถั่วใช้ได้นะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็นำออกไปพักใส่ภาชนะอย่างอื่นเพื่อให้คลายร้อนค่ะ พอพักไส้ถั่วคลายร้อนดี จากนั้นเราก็จะนำไส้ถั่วมาปั้นค่ะ ในขั้นตอนการปั้นตัวไส้ อันนี้ก็ใช้ขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ ใครที่ชอบชิ้นเล็กใหญ่ประมาณไหนก็ให้ปั้นได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปั้นตัวไส้นะคะ เราจะใช้วิธีการกะในการปั้นค่ะ หรือใครจะใช้เป็นตาชั่งก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นไส้ขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มห่อกันเลย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้นานพอสมควรนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งของเราออกมานวดอีกหนึ่งรอบค่ะ ในขั้นตอนการนวดแป้งรอบนี้ไม่ต้องใช้เวลานวดนานนะคะ นวดพอให้แป้งของเราคลายตัวก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งคลายตัวดีแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมห่อกันเลย ก็ให้เราเตรียมตัวไส้ที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำน้ำมันนะคะ ใส่ภาชนะไว้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราปั้นเสร็จเราก็จะนำมาวางใส่น้ำมัน เสร็จแล้วก็เตรียมใบตองกล้วยค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้นำไปตากแดดด้วยนะคะ เพื่อให้ใบตองยุบ ตอนที่เรานำมาห่อขนมใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำให้ปั้นตัวแป้งที่มีลักษณะใหญ่กว่าตัวไส้นะคะ เพราะตอนที่เรานำตัวไส้ลงไปวาง แป้งของเราจะได้หุ้มตัวไส้สนิทดีค่ะ จากนั้นก็คลึงตัวแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปวางแช่ไว้ในน้ำมัน ในส่วนของน้ำมันนะคะ แนะนำให้ใส่เยอะกว่านี้นะ ตัวแป้งจะได้ไม่ติดใบตองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำไปจนกว่าตัวแป้งจะหมด เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ ตัวแป้งของเราจะต้องชุบน้ำมันแบบนี้นะคะ เพราะตอนที่เราห่อตัวแป้งจะได้ไม่ติดใบตองค่ะ ส่วนวิธีการห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะ ก็ดูตามได้เลยนะ หยิบใบตองขึ้นมาแล้วก็พับเข้าหากันทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะ พยายามดึงใบตองให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะตอนที่เราห่อเสร็จใบตองของเราจะได้ไม่ยุบค่ะ ในส่วนของใบตองนะคะ ถ้ามีส่วนเกินออกไปเราก็จะพับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกรรไกรตัดออกก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ซึ้งนะคะ เพื่อเตรียมนึ่งค่ะ ต่อไปเราก็จะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็พับใบตองเข้าหากันทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ดูตามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำแป้งนะคะ ที่ชุบน้ำมันใส่ลงไป เสร็จแล้วก็กดใบตองเข้าหากันแบบนี้นะคะ พยายามดึงใบตองให้แน่นค่ะ เพราะตอนที่เรานำไปนึ่งใบตองของเราจะได้ไม่ยุบนะคะ สำหรับท่านไหนที่ดูแล้วนะคะ ว่าห่อยากก็สามารถใช้วิธีการห่อง่ายๆที่เราทำก่อนหน้านี้ได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ยัดใบตองเข้าด้านล่างแบบนี้นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะที่สวยงามแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ พอห่อเสร็จเราก็จะนำมานึ่งกันเลยนะคะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนเดือดแบบนี้แล้วค่ะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะคะ นึ่ง สามสิบ นาที หรือในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานึ่งจนกว่าตัวแป้งจะสุก เพราะในขั้นตอนการปั้นแป้งก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละคนด้วยนะคะ สำหรับใครที่ปั้นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้เวลานึ่งนานหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมเทียนครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คว่าขนมของเราสุกหรือยังค่ะ ตอนนี้ขนมเทียนของเราก็สุกพร้อมทานแล้วนะคะ แต่ยังไม่คลายร้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้ขนมของเราคลายร้อน เสร็จแล้วค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ส่วนวิธีการสังเกตว่าแป้งของเราสุกหรือยังนะคะ ก็ให้เราสังเกตที่สีแป้ง ถ้ามีลักษณะที่ใสเงาแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกแล้วค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมเทียนแป้งข้าวเหนียวดำไส้ถั่ว สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย แป้งมีความนุ่มหนึบข้ามวัน ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในคลิปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถเม้นต์มาสอบถามกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ทุกคำถามที่เราสามารถตอบให้ได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ